เหนืออีสานระวังเจอฝนแรงคลื่นกระแสลมเป็นเหตุ ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปนี้ขอพาทุกท่านติดตามลักษณะอากาศบริเวณประเทศไทยในช่วงปลายสัปดาห์นี้ไปจนถึงสัปดาห์หน้าที่บริเวณประเทศไทยของเราในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองและอาจมีฝนตกหนักบางแห่งได้เนื่องจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกโดยพื้นที่ใดจังหวัดใดจะได้รับผลกระทบกันบ้างอากาศหนาวเย็นจะอยู่กับบริเวณประเทศไทยของเราอีกกี่วันไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากการอัปเดตโมเดลล่าสุดวันนี้จะเห็นได้ว่ามวลอากาศเย็นยังคงปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนโดยกำลังค่อนข้างแรงซึ่งจะเห็นได้จากเส้นไอโซบาร์ที่ หนึ่งพันยี่สิบ และ หนึ่งพันยี่สิบสอง ที่ยังคงปกคลุมบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยมีเส้นเกณฑ์แห่งความเย็นที่ หนึ่งพันสิบหก และ หนึ่งพันสิบแปด ปกคลุมบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนซึ่งส่งผลทำให้บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าโดยจะมีลมแรงพัดปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือสำหรับยอดดอยและยอดภูยังคงมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดส่วนบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าส่วนในตอนกลางวันมวลอากาศเย็นจะถอยร่นกลับไปจึงทำให้อุณหภูมิสูงขึ้นและมีอากาศร้อนได้บางแห่งแต่เนื่องจากยังคงมีลมหนาวพัดแรงปกคลุมจึงช่วยผ่อนคลายความร้อนลงได้บ้างส่วนบริเวณภาคใต้วันนี้ลมมรสุมยังคงมีกำลังค่อนข้างแรงหอบนำความชื้นปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้วันนี้บริเวณภาคใต้จึงยังคงมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่งบางพื้นที่อาจมีฝนตกแช่ยาวนานหลายชั่วโมงพ่อแม่พี่น้องบริเวณดังกล่าวจึงต้องเตรียมตัวรับมือและเฝ้าระวังมวลน้ำสะสมที่อาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากนอกจากนี้คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยยังคงมีกำลังค่อนข้างแรงโดยบริเวณอ่าวไทยตอนล่างจะมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรชาวเรือชาวประมงต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังโดยเฉพาะเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ จากลักษณะดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในวันนี้บริเวณภาคเหนือจะมีอากาศเย็นถึงหนาวโดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาและตากอุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบสาม องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงสิบเก้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบสี่ถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด แปดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคกลางอากาศเย็นกับมีลมแรงโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกอากาศเย็นทางตอนบนของภาคกับมีลมแรงโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็นกับมีลมแรงโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส โดยอิทธิพลของมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงที่แผ่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยส่งผลทำให้มีอากาศแห้งนอกจากนี้ยังมีลมแรงพ่อแม่พี่น้องบริเวณดังกล่าวให้เฝ้าระวังอัคคีภัยที่อาจเกิดขึ้น นอกจากนี้อุณหภูมิที่ลดต่ำลงสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวบ้างในช่วงกลางวันและบางพื้นที่จะมีฝนโปรยปรายลงมาขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพ เมื่อกลับมาดูโมเดลสภาพอากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ จะเห็นได้ว่าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมเป็นต้นไปมวลอากาศเย็นจะเริ่มอ่อนกำลังลงเล็กน้อยซึ่งจะเห็นได้จากเส้นไอโซบาร์ที่ หนึ่งพันยี่สิบ คือเส้นกำกับแห่งความหนาวเย็นเริ่มขยับเขยื้อนเคลื่อนตัวออกจากบริเวณประเทศไทยไปปกคลุมบริเวณสปป.ลาวแต่ยังคงมีเส้นกำกับแห่งความเย็นปกคลุมอยู่ในบริเวณประเทศไทยตอนบนจึงส่งผลทำให้ในช่วงเช้ายังคงมีอากาศเย็นกันได้แต่ในช่วงกลางวันอุณหภูมิจะเริ่มขยับสูงขึ้น เมื่อมวลอากาศเย็นเริ่มอ่อนกำลังลงจะส่งผลทำให้ลมมรสุมนั้นเริ่มอ่อนกำลังลงตามไปด้วย บริเวณภาคใต้จึงเริ่มมีฝนลดลงแต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางแห่งส่วนมากบริเวณตอนกลางจนถึงตอนล่างของภาค นอกจากนี้คลื่นลมก็เริ่มอ่อนกำลังลงแต่พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมงยังคงต้องเฝ้าระวังอันตรายในการเดินเรือและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง พร้อมกันนี้ขอให้ทุกท่านเฝ้าจับตาคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกที่จะเคลื่อนตัวลงมาปกคลุมบริเวณอ่าวเบงกอลและพัดเสยขึ้นดึงเอาความชื้นเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจึงทำให้บริเวณดังกล่าวจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางแห่งซึ่งจะเห็นได้จากโมเดลว่าบางพื้นที่ถูกปกคลุมด้วยสีฟ้าจนถึงสีเหลืองนั่นแสดงว่าบริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองและอาจมีฝนตกหนักกระจายตัวบางแห่งโดยส่วนมากจะอยู่ในบริเวณภาคเหนือตอนล่างและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากนั้นกระแสลมจะเริ่มแปรปรวนโดยมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเสริมเติมความชื้นเข้าปกคลุมบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมเป็นต้นไป จึงส่งผลทำให้บริเวณดังกล่าวจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางแห่งนอกจากนี้มวลอากาศเย็นจะค่อยๆอ่อนกำลังลงซึ่งจะเห็นได้จากโมเดลว่าเส้นไอโซบาร์ที่ หนึ่งพันสิบ ได้เคลื่อนตัวปกคลุมบริเวณประเทศไทยนั่นคือเส้นแห่งความร้อนชื้นจึงส่งผลทำให้อุณหภูมิในบริเวณประเทศไทยตอนบนจะขยับตัวปรับสูงขึ้น แต่ยังคงมีอากาศเย็นให้ได้สัมผัสในช่วงเช้าแต่ในช่วงกลางวันต้องเตรียมตัวรับมือกับสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวพร้อมทั้งจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางแห่ง ตั้งแต่วันที่ สามสิบ มกราคม ถึง สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยการคาดหมายลักษณะอากาศรายภาคในระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ถึง สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้ ร้อยหกสิบเจ็ด บริเวณภาคเหนือจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด หกถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบหก องศาเซลเซียส ภาคกลาง อากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก อากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส โดยมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ในช่วงดังกล่าวขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณประเทศไทยตอนบน ระมัดระวังการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกปกคลุมเอาไว้ด้วย พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมงควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองตลอดช่วง และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไป ขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กัน ด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ